เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง bew pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับพี่จะมาทำการใช้ 10,000 Robux ใน map Toilet Tower Defense นั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหก็วันนี้นะครับอุตส่าห์เป็นคอนเทนต์ที่พี่ใช้ถึง 10,000 Robux นะครับใครที่อุตส่าห์ผ่านทางมานะครับพี่ก็ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับถ้าเกิดว่ามีสัก 2,000 ไลค์เนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีคลิปต่อไปนะครับทุกคนแต่ถ้าน้องๆไม่ช่วยกันกดเนี่ย อาจจะไม่เห็นคอนเทนต์เสียเงินแบบนี้อีกแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับที่เราจะมาใช้กันนะครับนั่นก็คือการสุ่มกล่อง Spider นั่นเองนะครับทุกคนก็คือวันนี้เนี่ยพี่ตั้งใจที่จะมาตามหาแมงมุมทีวีนะฮะหรือว่าเนี่ยครับ Spider TV นั่นเองนะซึ่งเป็นตัวที่เรียกได้ว่าโหดที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับผมแล้วก็หายากที่สุดในเกมณตอนนี้นะฮะแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยมีคนมีทั้งหมดเพียงแค่291 คนเท่านั้นนะครับทุกคนโอ้โห291 ตัวนะคือมันหายากมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดในคลิปนี้เนี่ยพี่หาได้นะพี่รับรองเลยว่าคลิปหน้ามีแน่นอนนะครับผมแต่ว่าก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ต้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับทุกคนเพราะว่าแน่นอนครับการสุ่มตู้นี้เนี่ยมันจะต้องมีไอ้เจ้าลำโพง spider นะครับหรือว่าไอ้เจ้ากล้อง spider หรือ camera spider เนี่ยนะครับผมคือเมื่อมันเยอะมากๆเนี่ยพี่ก็อาจจะทำกิจกรรมแจกนะครับเพราะว่า2ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครแบบต้นเกมที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคนพี่ก็อาจจะเอาไปแจกใน stream ไงกดติดตามไว้เพื่อที่เวลาพี่ stream เนี่ยน้องๆจะได้เข้ามาดูกันนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับผมสิ่งที่เราจะต้องซื้อนั่นก็คือเพชร 10,000 เพชรนั่นเองนะครับในราคา 9,999 Robux นะครับผมเพราะว่ามันมี10,000เพชรนะครับผมแล้ว10,000เพชรเนี่ยเราจะสามารถเอามาแลกซื้อกล่องได้ทั้งหมด50 กล่องนะครับทุกคนแล้วเรามาลุ้นกันว่าใน50 กล่องนี้นะครับเราจะได้ทีวี Spider หรือเปล่านะฮะโอเคเอาละเมื่อเราพูดกันไปเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับผมเราก็มาจัดแพ็คนี้กันเลยแบบให้ทุกคนได้เห็นว่าพี่เนี่ยซื้อจริงๆนะครับทุกคนไปเลย 9,999 Robux ครับกดไลค์ด้วยพร้อมกับจังหวะที่พี่กดปั๊บ นี่มาแล้วครับทุกคนร้านมารุช็อปร้านเติม Robux อันดับหนึ่งของเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux แบบ ID Pass ที่ราคาโคตรถูกระบบ gift game pass ใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy หรือแบบอื่นๆบริการจำหน่าย ID เกม map ต่างๆและรวมไปถึงไก่ตัน Blox Fruits หรือไก่เพชร Anime Adventure บริการกดเพชรหรือกดไอเทมต่างๆในเกม Roblox แทบทุก map สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการเยอะแยะมากมายได้ที่มารุช็อปแปะลิงก์ให้ใต้คลิปละ ตอนนี้นะฮะเพชรของพี่เนี่ยก็มีทั้งหมด 10,000 เพชรนะครับทุกคนโอ้โหโคตรตึงก่อนอื่นเนี่ยนะครับเราก็ต้องกด lucky ด้วยนะครับทุกคนเพราะว่ามันจะช่วยเสริมดวงให้กับเรานั่นเองนะฮะนี่เลยเราก็กด lucky ไป1ดอกนะครับหรือว่า1กลุ่มนั่นเองนะฮะแล้วก็ game pass lucky เนี่ยพี่ซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะเปิดนะครับเราก็ซื้อกล่องมาก่อนเลยละกันนะครับผมมาเลย10 กล่องไปแล้ว 2,000 เพชรนะครับผมแล้วก็มาอีกเลย10 กล่อง แล้วก็10 กล่องไปแล้ว30 กล่องแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็10 กล่องเป็น40 กล่องนะครับแล้วก็ 2,000 เพชรสุดท้ายนะครับผมจัดไป10 กล่องนะครับผมโอเคเลยทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมกล่อง spider ของพี่เนี่ยนะครับก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ได้เต็มเลยก็50 กล่องนะทุกคนพร้อมที่จะเปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะฮะเราก็ต้องกด lucky กันไปก่อนนะฮะนี่เลยอันนี้ก็ซื้อเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็จะกด lucky นะซึ่งมันจะคูณ2 lucky นะครับทุกคนอันนี้สำคัญมากๆเวลาที่เราจะเปิดอะไรเยอะๆนะฮะโอเคเราก็กดไปเลยนะครับกดเริ่มใช้นะ30 นาทีของเวลา lucky เราจะใช้ให้คุ้มครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้เราจะเจอแมงมุมทีวีหรือเปล่าขอเปิดก่อนละกันกล่องแรกโบ๊ะเข้าไปนี่ลำโพงครับผม เซิร์ฟอันแรกลำโพงมาก่อนนะครับแล้วก็ไปรัวๆลำโพงอีกแล้วเฮ้ย พี่ว่ามันแปลกๆแล้วอ่ะทุกคนอันนี้เรามายืนตรงลำโพงหน่อยสิเผื่อลำโพงมันจะไม่อยากมาฮะกดต่อไปเลยกล่องที่3โบ๊ะ นี่เริ่มเปลี่ยนเป็นคาเมล่านะครับผมเริ่มเปลี่ยนเป็นคาเมล่ามาไปต่อนะครับผมโบ๊ะนี่เฮ้ยยืนตรงลำโพงแม่งเป็นคาเมล่าจริงว่ะทุกคนเอาเรื่องจัดโอเคเรามาเปิดกันต่อกล่องที่5หรือเปล่าวะน่าจะ5นะครับผมโบ๊ะโอ้โหคาเมล่ารัวเลยว่ะทุกคนเฮ้ยอันนี้แสดงว่าพี่จะมีของดีไปแจกน้องเยอะนะเนี่ยแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าแจกหมดนะเว้ยเดี๋ยวจะทำกิจกรรมนะครับผมมาไปกันต่อนะครับผมทีวีมาเถอะโบ๊ะ ลำโพง เราไปที่โอ้ไปที่ลำโพงฝั่งนี้ดีกว่าครับทุกคนบางทีทีวีอาจจะมาฝั่งนี้นะฮะโอ้โหจุด AFK มาครับรอบนี้รอบที่เท่าไหร่วะ6หรือเปล่าไปกันโอ้โหขอรัวๆเลยละกันนะครับทุกคนตอนนี้พี่ว่ากำลังล่อ โอ้โหเฮ้ยถ้าทีวีมาจริงๆคือพี่จะวิ่งรอบบ้าน10รอบนะทุกคนจริงๆนะฮะโอเคไปกันโจ๊ะ ลำโพงอีกแล้วอะไรวะครับเนี่ยลำโพงอีกแล้วครับอ้ายมาโจ๊ะ ก็ยังคงเป็นลำโพงอยู่ครับตอนนี้เราหมดไปเท่าไหร่แล้ววะครับเนี่ยน่าจะเกือบ10หรือเปล่าหรือ8วะไปกันต่อบึ๊บโอ้โหลำโพงอีกแล้วครับอ้าย ผมว่าเราต้องรัวๆครับเราต้องรัวๆสัก5เลยโอ้กล้องมากล้องมาไปต่อกล้องมาอีกแล้วเฮ้ยรัวๆรัวๆลำโพงอีก2รัวๆก็ยังลำโพงอยู่ อีก1 ก็ยังลำโพงอยู่ครับผมโอ้โหตอนนี้คือ นี่ฮะลำโพงกับกล้องของพี่เนี่ยคือจะเต็ม <laughs> จะเต็มไปหมดแล้วนะโอเคมารอบนี้พี่ขอว่ะ ขอสัก10ละกันนะครับผมขอเปิดทีละ10เลยนะฮะแล้วก็ใครยังไม่กดไลค์นะครับอย่าลืมกดให้ด้วยนะครับขอแค่คนละ1ไลค์เท่านั้นเองนะฮะมา one two three ทีละ10ไปเลยยอยโบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีครับไม่มีทีวีเลยครับทีละ10ก็ไม่มาครับผม พี่ว่าเราเอาทีละ1น่าจะได้ลุ้นมากกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นเราขอใช้สูตรสุ่มบนตึกนี่เลยสูตรสุ่มบนตึกตรงนี้นะครับผมแล้วก็ ฉายไปที่ไหนดีวะหรือว่าเราต้องโอ้ยเราเอาอย่างนี้ดีกว่าเราต้องเอาครอบครัวทีวีเว้ยเราจะต้องเอา ตัวที่ไม่ใช่ทีวีออกไปนะครับผมแล้วเราจะเอาครอบครัวทีวีนะฮะมาเรียกนะครับผมมาเรียกทีวีมานี่ครอบครัวของเจ้าอยู่ตรงนี้หมดแล้วเจ้าจงมาเถอะเจ้าทีวี spider หรือ spider TV นั่นเองนะครับโอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มาไงเนี่ยอันนี้มาไงเนี่ยไม่เข้าแผนเฮ้ยนี่ครับ ตอนนี้ทีวีเต็มๆนะครับผมพี่น้องไม่ว่าจะเป็นท้องแม่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็มาแล้วนะฮะอยู่ในบรรดาทีวีของเรานะครับผมมาเรามาเปิดกันต่อครับโบ๊ะเข้าให้ก็ยังคงเป็นลำโพงอยู่นะครับผม ไปต่อโบ๊ะโอ้เฮ้ยลำโพงมันแปลกๆแล้ววะพี่ว่ามันแปลกๆแล้ววะทุกคนลำโพงมันช่างจะเยอะเกินไปแล้วนะโบ๊ะเข้าให้เฮ้ยไม่ได้ว่ะที่ตรงนี้พี่ว่าไม่ได้ว่ะทุกคนไม่ได้ไม่ได้ลำโพงเยอะแบบนี้มันไม่ได้นะมาอยู่ฝั่งนี้กันบ้างนะครับผมรถไฟไหม้ตรงนี้โอ้เหมาะกับ cameraman ของเรามากนะครับผมหรือว่าเป็นเพราะเราแต่งตัวเป็น cameraman แล้ววะเนี่ยโอเคอะเอางี้ดีกว่าที่จะเปิดแบบว่าไม่ต้องหวังอะไรเยอะแยะนะครับผมบางทีมันอาจจะมาทีเผลอนะครับผมบางอุ้ยแต่ลำโพงมันมาต่อกัน5ครั้งแล้วนะพี่ว่ามันแปลกๆแล้วนะทุกคนแล้วตอนนี้เนี่ยเราเหลือเท่าไหร่วะน่าจะเหลืออยู่ประมาณ19กล่องนะครับทุกคนโอเคไปโอกาสที่เฮ้ยพี่ว่าไม่ได้ว่ะพี่ว่าเราต้องมาที่หน้าลำโพงว่ะเพราะว่าลำโพงมันไม่ชอบออกอยู่หน้าลำโพงเดี๋ยวมาดูกันว่าจะจริงหรือเปล่าเอาเฮ้ย เชี่ยลำโพงต่อกัน6แล้ว อันนี้ค่อนข้างที่จะซวยแล้วทุกคน โบ๊ะโอ้ยโอเคกล้องเริ่มมากล้องเริ่มมาก็ไม่แย่นะครับผม โอ้โห ลำโพงมาอีกแล้วอ้ายเอ๋ยอ้ายเอ๋ยลำโพงโอเคกล้องมาตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณ14กล่องนะครับทุกคนและ14กล่องเนี่ยเราก็ยังไม่เจอทีวี spider เลยนะครับมาพี่หวังว่าวันนี้เราจะได้เจอทีวี oh no oh no ทีวีโอ้โหคาเมล่าอีกแล้วคาเมล่าจะเยอะเกินไปแล้วคือถ้าเอามันมาบวกกันได้นะแบบเอามาบวกแล้วก็ขึ้นขั้นอะไรเงี้ยพี่ว่าพี่น่าจะได้เยอะอยู่นะโอเคไปกันต่อครับโบะ คาเมล่ารัวๆไปกันต่อครับผม ที่ว่าตู้นี้มันค่อนข้างที่จะโหดร้ายสำหรับเรานะแต่ก็อย่างที่ว่าล่ะครับทุกคนคือไอ้เจ้าลำโพงเนี่ยโอกาสออกมัน 70% นะครับแล้วก็ไอ้คาเมล่าเนี่ยก็ 39.9% แล้วก็ทีวีเนี่ยมีเพียง 0.1% นะครับทุกคนแล้วเกิดเรา เปิดคูณ2เนี่ยโอกาสก็น่าจะประมาณ 0.2% นะครับโอกาสที่เรามีนะที่ทีวีจะออกนะถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมตอนนี้เนี่ยนะเราน่าจะต้องสุ่มประมาณ500กล่องนะครับถึงจะมีโอกาสได้ทีวีนะซึ่ง ต้องใช้ประมาณ 10 EP อะทุกคนคือถ้าจะให้พี่หา Robux มาสุ่มขนาดนั้นนะทุกคนก็ต้องกดไลค์นะครับผมแบบกระทืบไลค์นะครับกระทืบติดตามกดกระดิ่งกันนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจนะคะโอเคมากันต่อ ปึ๊บ พี่ว่าเราควรถอดสมองเปิดแล้วว่ะทุกคน อะไรวะครับเนี่ยไปกันต่อครับอ้ายทีวี โอ้ยขอร้องละขอเหอะขอเป็นทีวีสักครั้งหนึ่งเถอะวะไปกันต่อครับทุกคนตอนนี้8กล่องสุดท้าย8กล่องสุดท้ายคาเมล่ามาแล้วไปกันต่อครับลุยคาเมล่าอ่ะโอเคเอาจริงคาเมล่ารัวๆก็ไม่แย่เท่าไหร่นะครับผมมาปั๊บคาเมล่าอีกแล้วครับท่าน โอเคไปกันต่อครับปั๊บลำโพงอีกแล้วครับท่านวนๆลำโพงคาเมล่า4กล่องสุดท้ายทุกคนช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า4กล่องสุดท้ายเนี่ยจะมีอะไรออกบ้างนะครับอาจจะเป็นแบบคาเมล่า3หรือลำโพง2คาเมล่า2หรือว่าจะมีทีวีมาอีกสักหนึ่งตัวอะไรประมาณนี้ลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับทุกคนเอาละเมื่อพร้อมกันแล้วเราก็ไปลุยกันเลยโย่ คาเมล่าโอเคคาเมล่ามา1แล้วครับทุกคนแล้วก็3กล่องสุดท้ายโย่ คาเมล่ามา2ครับทุกคนไป2กล่องสุดท้าย เพื่อนเราต้องมีที่กดว่ะขอกดตรงนี้ละกันโบ๊ะ ลำโพงครับอ่ะรอบสุดท้ายพี่จะให้แฟนพี่กดนะครับผม กล่องสุดท้ายในวันนี้เดี๋ยวให้แฟนพี่กดให้ครับจัดเลยครับน้องมาเลยแล้วก็กด yes TV ลำโพงซะงั้น เรียบร้อยครับทุกคนวันนี้คอนเทนต์โคตรเกลือนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่จะเยียวยาจิตใจของพี่ได้นะครับนั่นก็คือการกดไลค์และกดติดตามของน้องๆนะครับผมพี่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่อง bew pakorn เนี่ยช่วงนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบนี้บ่อยๆนิดนึงนะครับทุกคนแต่ว่าคลิปเก่าก็ยังไม่เลิกทำนะ All Star ก็ยังรักอยู่เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้กับคอนเทนต์เกลือเกลือนะครับผมแล้วก็ใครที่มองหานะครับผม ID ไก่ของ All Star นะพี่มี ID ไก่ 1,000 เพชรขายนะครับในราคาเพียง 159 บาทนะครับทุกคนคือเอาไปสุ่มหาตัวเล่นได้เลยนะคือแบบ ID ที่พร้อมปั้นเป็นของตัวเองเลยอ่ะทุกคนนี่ภาพก็จะประมาณนี้เลยนะข้อมูลใน ID นะครับอ่ะฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับทุกคนสำหรับวันนี้เกลือ